อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะออกมาหาอะไรกินก่อนนะ แล้วเราก็จะเดินทางไปยัง Danang นะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงนะคะ ฟ้าครึมๆนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาร้านอาหารก่อนนะคะ เช้านี้เราก็ได้ร้านที่เราอยากจะลองทานดูแล้วนะคะ ข้าวเรานะคะ เป็นร้านที่อยู่ด้านข้างของสะพานญี่ปุ่นเลยค่ะ เราสั่งสองอันเลยนะคะ หนึ่งคือคาเรานะคะ สองก็คือหมี่เควงนะคะ เขาบอกเป็นเนื้อหมูค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ชิมดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ สิ่งนี้คือหมี่เควงนะคะ และนี่คือคาวเราค่ะ ถ้วยละสี่หมื่นดองนะคะ เดี๋ยวเราลองทานค่ะ หน้าศาลเจ้าพ่อกวนอูตอนนี้มีเชิดสิงโตด้วยค่ะ เราไปดูน้องสิงโตเชิด น่ารักมากไปดูข้างหน้า ซ้อนกัน พี่มามีข้างหลังด้วยอ่ะ เฮ้ยชัยสิงเอียะ มาละ มาละมารับละมารับมารับเงินละมารับเงินรับทองละ <laughs> สิงเอียะเชิญมาละ กระพริบตาด้วยนะ มีกระพริบตาด้วยนะ ตรงถ่ายรูปไม่เมียว ถ่ายไหม ไปเร็ว ถ่ายกัน เราเช็คเอาท์แล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังขึ้นรถแล้วค่ะตอนนี้ เรากำลังเดินทางไปที่ดานังนะคะ ซึ่งการเดินทางกลับไปยังดานังนะคะ เราใช้บริการของคลุกค่ะ เราได้ซื้อ voucher ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ โดยเราสามารถนัดวันเวลาแล้วก็แจ้งสถานที่รับส่งได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรม Eden Hotel แล้วนะคะ เราก็ทำการเช็คอินค่ะ แต่ว่าห้องเรายังไม่ได้นะคะ ต้องรอประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเข้ามาที่ห้องนะคะ มาม่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวไปหาอะไรกินกันก่อน ตรงนี้ก็คือเป็นชายหาด ที่อยู่ ริมของดานังเลยนะคะ มีเควค่ะ นี่ดู ตรงข้ามก็จะเป็นโรงแรมนะคะ มากมายเลยทีเดียว ฝั่งนี้ก็เป็นฟุตบาทค่ะ ให้เราเดินเลียบชายทะเลไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิร้านนี้ อาหารทะเลสดๆ ยังเป็นๆอยู่เลยดูดูดูตัวอย่างใหญ่อะ ดูฝ่ามือเรานะ เนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีก ดูหน้าตาน้องหมึกสิ ดูดูดูปลา ปลาก็ ปลาดูปลา ว่ายน้ำแบบ ยังว่ายกันอยู่เลย นี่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  นี่ปลาตาเดียวแหละจะมีนอนเป็นแบบแอ่งแมงเลย ดูดูดูกุ้งมังกรสิ โอ้ แล้วดูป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 ู โอ้ สามแสน สามล้าน สามล้านสอง ดูสิคะสามล้านสอง โอ้ ราคา สามล้านสองมาเมียว โอ้ my god นี่ก็สดๆเลยนะ เหมือนจะเป็นหอยงวงช้าง แล้วดูดิ กุ้ง ดูกล้ามยังกับปูอ่ะ นี่ไงกุ้งมังกร กุ้งมังกรน้อง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ หนวดน้อยกระดิกกระดิก ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก
ปลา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 
นี่ปลาอะไรมาแห้งแล้งอยู่ตรงนี้
อ่า
นี่มันยังมีชีวิตอยู่ไหมนะ
ไม่เหมือนปลาแห้ง
อ๋อยังมีอยู่นี่ไงคลิปน้องยังสะบัดสะบายอยู่
ปลาอะไรวะเนี่ย เออเหมือนปลาเก๋านี่นี่นี่
มันขยับอยู่มันขยับอยู่ อันนี้ฉลามแน่นอนเนี่ยฉลาม อันนี้สีแดง อันนี้สามแสนห้าอันนี้สามแสนเก้านี่อะไรเนี่ยกั้งกระดานเหรอ
ปลาอะไรอ๋อปลา ปลากระพง ปลากระพง
กระพงนี่หาได้ทั่วไปนะ
ปลากระบอก เป็นปลากระบอก
หรอปลากระบอกเหรอทำไมหน้าตาเหมือนงูไม่ใช่ปลาช่อนหรอ
ไม่ใช่
ร้านนี้แบบว่าของทะเลเยอะมาก นี่ปลาเก๋าอยู่นี่มาปลาเก๋า น้องเก๋า แปดแสนห้า ต่อหนึ่งกิโล น้องสิ นี่กั้งนะคะ สองล้านห้าแสนห้าหมื่นต่อโล แต่ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่มาก อันนี้กุ้งแน่นอนกุ้งลายเสือจ้ะ ราคาไซส์เล็กไซส์ใหญ่
หอยลายก็เล็กจังเลยนะ
เออแต่ตรงหอยตรงนี้แบบว่ายังไม่ตายนะเนี่ย
เป็นหอยหวาน ใช่เป็นเป็นอยู่
แต่ตัวเล็กไปหน่อย
แต่ตัวเล็ก นี่หอยหวาน
มาถึงแล้วนะคะร้านที่เราเล็งไว้ค่ะสำหรับมื้อกลางวันวันนี้ ชื่อร้านนี้ค่ะ ถึงแล้วนะคะร้านนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะร้านนี้เปิดสิบโมงครึ่งนะคะถึงสี่ทุ่ม โอเคเนาะ ไปค่ะ บรรยากาศร้านนี่เป็นแบบนี้เลย two person
Do you have reservation?
No.
You wanna sit inside or outside?
อ่าข้างในหรือข้างนอกดีจ้ะ Outside?
Outside.
Yes. ว้าว Thank you. เอาละค่ะ เรามาดูเมนูของร้านนี้กันนะคะ นี่เป็นร้านที่เรามาทานกันนะคะ วันนี้เป็นมื้อเที่ยง ก็จะมีเป็นจัดชุดเซต combo นะคะ อย่างที่เห็นนี้เลย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ à la carte ค่ะ เป็นจานๆนะคะ ซึ่งเมนูก็ดูน่าทานมากเลยนะคะ ปอเปี๊ยะ เมนูสำหรับเด็กน้อยก็มีนะคะ ถุงทองก็มี ข้าวเกรียบต่างๆนะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ ราคาน่ารักน่ารัก นี่ นี่ค่ะ หมูย่างเอ่ย โจ๊กก็มีนะคะ ข้าวผัดแล้วก็โจ๊กที่เราเห็นนี่ นี่ค่ะ เฝอก็มีนะคะร้านนี้ อืม นี่ นี่ค่ะ เราสั่งเมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปนะคะ เป็นปลาช่อนมะม่วงนะคะ อืม แล้วก็มีเป็นเซตแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ไม่สั่งเป็นเซตใหญ่ เราก็สามารถมาซื้อเซตย่อยจากในนี้ได้นะคะ อาหารน่าทานอยู่นะคะ อืม ดูดีเลยนะคะ ไม่แพงด้วย เดี๋ยวเรารอดูเนาะว่า portion ที่เขาให้มาจะเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบ combo ค่ะ ก็จะมีสำหรับสองคนสี่คนนะคะ อืม เป็นเซตหน้าตาน่ากิน สำหรับหกคนค่ะ มีเยอะเลย แล้วก็พวกเครื่องเคียงต่างๆนะคะ นี่ แล้วก็ราคาเครื่องดื่มนะคะ เบียร์ก็มีนะคะ นี่ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอดูอาหารนะคะ บรรยากาศร้านนะจ๊ะ นี่ ครัวอยู่ตรงนี้เลย ครัวเปิดนะคะ อาหารจานแรกของเรามาแล้วค่ะ ยำหัวปีกุ้งหมูนะจ๊ะ ใหญ่นะเนี่ย เยอะเลยแหละ และสิ่งนี้นะคะคือเซตที่เราสั่งนะคะ เขาให้น้ำจิ้มมาสองแบบด้วยกันนะคะ ซึ่งน้ำจิ้มอันนี้นะคะ ที่มีงาโรย จะจิ้มกับตัวถุงทองนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอีกน้ำจิ้มหนึ่งที่มีส้มจี๊ดลอยอยู่ข้างหน้านะคะ จะใช้จิ้มกับอีกสามอย่างนะคะ แต่ดูน่าทานมากเลย และนี่ก็คือปลาช่อนทอดนะคะ ที่มาพร้อมกับมะม่วง อืม แล้วก็มีน้ำจิ้มที่ดูแซ่บๆอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ โอเค อาหารเรามาครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขอลุยก่อนนะคะ รสชาติที่เราชิมไปเมื่อกี้นะคะยำหัวปลีนี้อร่อยมากเลยค่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยนะคะ ส่วนในเซตตะกร้าที่เราชอบที่สุดก็คือถุงทองทอดค่ะ กุ้งเน้นๆเลยค่ะ หลังจากที่เรากินอิ่มนะคะ เราก็กำลังจะไปที่เจดีย์เจ้าแม่กวนอิมริมทะเลนะคะ ด้านหน้านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งแกะไปอยู่นะคะ ตรงส่วนตรงนี้ก็จะมีเรือประมงจอดเยอะเลย เรามาถึงแล้วนะคะ เจดีย์ของวัดชวาหลินอึกนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นนี่ค่ะ องค์พระอรหันต์นะคะ หลากหลายองค์เลยค่ะ นี่คือเจดีย์ค่ะ นี่องค์พระนอนอยู่ด้วยนะคะ ด้านหน้า มีภูเขาด้านหลังด้วยนะคะ ภูเขาสูงใหญ่อยู่ด้านหลัง ตรงนี้แหละจะเป็นสวนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูซิ น่าจะมีจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้ อยู่เวียดนามถ้าได้ยินเสียงแตรก็คือเป็นปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะอ๋อ ก็คือเป็นจุดที่รถวิ่งขึ้นมานั่นเองนะคะ ทางนี้ รูปสลักหินอ่อนองค์พระพุทธเจ้าและปัญจวัคคีย์ทั้งห้าค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้อันเนี้ยด้านหน้ากันนะคะ ดูสิ วันนี้คนมาเยอะแยะเลย นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ ลมก็แรงมากด้วย ตอนนี้เราก็ขึ้นแกร็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกแป๊บนึงก็จะถึง ถึงแล้วค่ะ ซอนทรามารีนา คาเฟ่ สีฟ้าขาวด้านหน้านี้นะคะ เราได้โต๊ะนั่งมุมนี้จ้า นี่ เห็นเรือ ยอชต์อยู่ตรงนี้นะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งค่ะ coconut coffee นะคะ แล้วก็เป็น strawberry white peach tea ค่ะ ซึ่งบอกเขาแล้วว่าหวานน้อยแต่ก็หวานอยู่ดีนะคะที่นี่ ที่นี่อาจจะได้ เอ่อ ขายได้แบบบรรยากาศเนาะ อืม แต่ถ้าจะ จะกินก็อาจจะต้อง อ่า คนที่ไม่ชอบหวาน ไม่ชอบหวานนะคะ ก็อาจจะไม่ถูกใจนะคะสำหรับที่นี่ บรรยากาศ บนชั้นสองของซอนทรามารีนาจ้ะ ด้านบนก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ นี่ จะมีสองตึกนะคะ มีตึกนี้กับอีกตึกหนึ่งข้างๆกัน คาเฟ่นะคะ ที่นั่งในคาเฟ่ เอาละค่ะ หลังจากที่เราไปเที่ยวมาทั้งวันนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปเอาห้องเราแล้วค่ะ นี่กระเป๋าที่เราฝากไว้ก็อยู่ที่เดิมนะคะ ห้องที่ออกนะคะ เราอยู่ชั้น ยี่สิบ ห้อง ศูนย์ศูนย์หก นะคะ นี่คือสภาพห้องของเราค่ะ เป็น twin bed สองเตียงแบบนี้ เรียกได้ว่าห้องกว้างเลยทีเดียวค่ะ นี่ มีที่วางกระเป๋าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีทีวี แล้วก็มีน้ำให้สองขวด มีกาแฟนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวดูซิตู้เย็น มีตู้เย็นก็เป็นแบบนี้ค่ะ แบบใหม่ โอเค มีกาน้ำร้อนให้นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ นี่ แล้วก็มีรองเท้าแตะให้ด้วยนะคะ เป็นรองเท้าแตะหนีบ แตะหนีบสีดำแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ มี shower ผ้าเช็ดตัวสองผืนพร้อม ที่ล้างฟองอาบน้ำค่ะ เป็นครีมอาบน้ำแล้วก็เป็นแชมพู มียาสีฟัน แปรงสีฟันให้ มีหวี cotton bud นะคะ แล้วก็มี razor ให้ที่โกนหนวด ไดร์เป่าผมอยู่ในห้องน้ำนะคะ อ๋อ มีส่วนของฟา shower อยู่ฝั่งนี้ด้วยค่ะ ก็คือมีสอง shower เลย อันนี้วิวห้องพักของเราค่ะ นี่ มีหน้าต่างให้เปิดออกมาชมวิวได้ ช่วงนี้คือประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ คลื่นลมที่นี่แรงมากเลยค่ะ สำหรับใครที่ plan จะมาช่วงนี้ก็อาจจะเจอฝนแบบเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ